8 ปีเท่านั้นสำหรับเพชรครับ
เดินเข้าหานะครับขุดบ่อล่อปลาหรือเปล่าครับเหนือเพชร นักชกประสบการณ์สูงครับ แหมโดนกระจับแต่อย่าไปทำท่าอย่างนั้นนะครับ ไปทำท่าอย่างนั้นเดี๋ยวกรรมการนับแล้วครับโอ้เดี๋ยวก็วุ่นวายอีก มันต้องมีวิธีอะไรสักอย่างที่ไม่ต้องหันหลังแบบนี้ครับ เพชรครับ ประสบการณ์น้อยแหละครับ
โอ้ใจคอไม่ดีครับแหมนึกว่ามีอาการบาดเจ็บครับ ที่ไหนได้ครับมันไปโดนกระจับครับมันก็เจ็บเหมือนกันแต่มันโดนกระจับครับ
เกือบเสียค่าโง่แล้วเสียค่าโง่ได้แล้วครับเหมือนคุณป๋องพูดฮะไม่ได้เด็ดขาดว่าเตะเขาไม่ฟาวแล้วครับเขามีวิธีป้องกันอยู่แล้วครับลูกเตะคุณก็บล็อกคุณก็ถีบคุณก็บังไว้ได้ครับไม่ใช่หันหลังเหมือนหันหลังยอมเนี่ยก็โดนนับมาเหมือนคุณป๋องว่ามันยุ่งได้นะครับ
มันเป็นอาวุธที่ไม่ผิดกติกาครับไม่ใช่การตีเข่าเข้ากระจับ จะถีบจะเตะนี่ไม่ผิดครับแล้วไปหันหลังแบบนั้นนี่โอ้โห ค่าโง่ราคาแพงเลยแหละอ่ะ โชคดีไปครับเดินเข้าหานะครับเพชร หน้าหรือเพชรหลังครับ ขยับเข้าไปฮุกซ้ายเตะขาครับเอาไว้บวกศอกเลยครับ
โอ้เอาครับโมโหครับบวกคืนเหมือนกันครับศอกคืนครับ เหนือเพชร ตีคืนไปครับทางนั้นเพชร
ประมาทไม่ได้นะครับเหนือเพชรเขี้ยวเล็บยังมีอยู่ เก๋าพอตัวแล้วครับเห็นไหม ลูกเตะแต่ละลำแต่ละเม็ดนี่หนักแรงครับ เพชรเองจะประมาทไม่ได้นะครับเตะได้นะครับเตะกระจับ เพียงแต่ว่าคนเตะนี่ไม่รู้จะเป้าจะไปตรงไหนเรามีวิธีป้องกันเอาครับ แทงเขาอย่างเดียวนะจะตีไม่ได้ยุ่งไม่ได้แล้วครับเข่าแตะแล้วฟาวเลยนะครับเจาะยางครับเหนือเพชร
ก็ยังคงออกได้เรื่อยๆนะครับทางด้านของเหนือเพชร จะสับศอกครับโอ้ยแหม่ จะสับคืนต่างคนต่างวืดไป หมดยกครับพักอีกท่องเที่ยวและกีฬาครับ มอบหมายให้โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรครับจัดมวยศึกวันสมโภชวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดย PPTV HD ถ่ายทอดสดเวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งวันพุธที่2ขออภัยครับวันพุธที่ 22 มกราคมนี้ครับที่สนามมวยชั่วคราวพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วไปเจอกับพวกเราทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปเจอมวยมันๆกันเด็กดอยเจอลูกเพชรศักดิ์เล็กเจอลูกช้างยอดนิธิเจอปตักเอกและอัตชัยพบเอกลักษณ์
อ๋อที่สำคัญชมฟรีครับพี่น้องไม่ไกลครับจากกรุงเทพมหานครไปวัฒนานครเนี่ยไม่กี่กิโลครับไปแล้วครับ วางแผนการเที่ยวท่องเที่ยวไปเลยครับวันพุธที่ 22 มายกนี้ยก 3 แล้วนะครับ ดูครับหัวจิตหัวใจครับใจพี่หรือใจน้องละงานนี้วัดกันไปเลย
วัดกันไปเลยครับ เดินต่อครับรุ่นพี่ครับ ต่อยขวาต่อยขวาครับน้องเตะคืนครับเพื่อนเพชร ขยับไป ซ้ายมาครับ ค่อยๆเดินเข้ามาโอ้ยศอกซ้ายครับ แต่จังหวะศอกแล้วมันเหมือนไม่ค่อยถนัดครับแต่นั่นเหนือเพชรครับแยกออกมาก่อน
เอาละครับมีลูกหนักรอบวกรอสวนเหมือนกันครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตของคุณคำจันทร์สาวคำเขตครับ ถือว่าเป็นค่ายที่ให้โอกาสสนับสนุนนักมวยในค่ายได้ดิบได้ดีกันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือเพชรแสนเก่งกีฬาสปอร์ตเพชรภูซางก็เป็นอาจารย์ระดับปริญญาโทแล้วครับ หรือจะเป็นอัธชัยก็10 เอกแล้วครับแต่คนนี้ก็10 เอกเหมือนกันครับ10 เอกขำแก้วชัยมงคลวรกุลครับชื่อจริงเขาครับสำหรับเหนือเพชร
ขยับ ใครหวดใครก่อนครับแม่พยายามจะเตะซ้ายนะครับขณะที่เพชรเองก็ เตะซ้ายแล้วก็ถีบซ้ายหน้า เดินเข้าหาครับแม่ป้ายเบอร์เริ่มเทิมเลยนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ ขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งครับ เอาแข้งขวาไปครับ เกี่ยวมาจังหวะจะโคนมันยังไม่พอเหมาะพอเจาะ
โอ้ยฮุกซ้ายไปครับแล้วบิดล้มลงไปเลยครับนี่ครับ โชว์เรื่องของเหลี่ยมครับของทางด้านเพชรครับลุกขึ้นมาใหม่ครับเหนือเพชร เจอทีเข้าซอกคอ
สับศอกไหม โอ้ยลูกนี้ดึงสวยครับเหนือเพชร
ไปต่อครับแยกมาครับสับมือ ค่อยๆโยกไว้ครับทีอีกทีนึงครับโอ้หมดหรือเปล่าครับเหนือเพชรครับ
หนทางยังอีกยาวไกลครับนี่เพิ่งยก3อยู่ครับยังเหลือยก4ยก5อยู่นะเอาเจาะขนาดแข้งเลยครับเพชร หาช่องครับ หาจังหวะสร้างจังหวะให้ได้ครับเหนือเพชร ได้พักให้นาน
คือวันพรุ่งนี้ครับพิธีรดน้ำศพนะครับแล้วก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่ 22 มกราคมครับณเมรุวัดบ้านนาคำตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ
เอาครับออกมาครับยกที่4ครับ ช่วงพักยกนี้มีอาชีพหลายกำปั้นครับเหนือเพชรเอามาไล่ต่อยครับ เอาครับได้ลุ้นเลยครับได้เชียร์ครับฮุกขวา ล็อกไว้ก่อนครับเพชรครับตีกับวงในจะหักไม่ล้มไม่ล้มครับ
แต่ว่าขาก็ตุกปัดตุกเป๋เหมือนกันแล้วครับเหนือเพชรยกนี้เป็นยกที่ขีดเส้นตายครับ ถีบซ้ายครับเพชร เหนือเพชรกระชับพื้นที่เข้ามาเล็งนะครับเล็งครับเจาะก่อนหรือเจาะเบ้าวีเวียงหมัดซ้ายขวาไว้ใจไม่ได้นะครับพลังกำปั้นของเหนือเพชรถ้าโดนแล้วก็พลเปลเตรียมหามเลยครับ
ก็ต่อยน็อกต่อยนับมาเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันจะไปยากอะไรครับแม่สู้สยางครับเหนือเพชรเดินต่อ ตัดสายลำตัวครับก่อนเอาไว้ก่อนเลยครับทางด้านของเพชรครับ
เอาครับต้องกอดไว้ก่อนครับแยกออกมาครับ สับมือเดินต่อ ต่อยขวาครับเหนือเพชร ทางด้านเพชรเตะขาครับสกัดไว้ทีซ้ายไม่สนครับเหนือเพชรเดินต่อขยับคำแล้วต่อยล่างขึ้นบน
เอาแล้ว เล็งแล้วครับบนล่างบนล่างครับ ต้องเตะซ้ายสาดสกัดเอาไว้ครับเพชร เหนือเพชรจ้องแล้วครับลำตัวครับต่อยลำตัวมาต่อโดนลำตัวมีจักรจี้คุณป๋อง เพชรมีสะดุ้งเหมือนกันครับ
แยกออกมานะครับสมรักสมมาตร ถีบเอาไว้ครับเพชรเหนือเพชรไม่สนครับชนต่อ เหยียบซ้ายครับเพชรครับเอาตัวรอดได้ไม่ได้ครับกำปั้นขวาโดนแข้งขวามาบวกหมัดขวาพยายามจะสับศอกครับเหนือเพชร
โอ้นี่ครับความพยายามนี่ถือว่าเป็นเลิศเลยครับทางนั้นเหนือเพชรครับ แต่ตอนนี้ต้องค้ำเป้าให้เจอครับ หาจุดสลบของเพชรให้ได้ครับดักเตะไว้ก่อนกอดไว้ครับวงในรวบไว้แยกครับแยกออกมา
โอ้น้ำมันในถังยุบไม่ได้แล้วกระเฉาะไม่ได้ครับเพชร หมดแล้วยุ่งได้ครับดูครับใจคมแล้วครับใจพี่คือเหนือเพชรเอาบวกมา ขวาบวกแต่ขวาต่อยไปแล้วซ้ายวืดครับโอ้โหหัวใจอยู่ตะตุ่มเหมือนกันกองเชียร์ของเพชรครับ
พยายามออกหมัดครับด้านของเหนือเพชร เตะขาครับเพชรบวกศอกขวา ในตีกันได้ไหมครับตีกันได้ไหมไม่มีจังหวะไม่ตีไม่เป็นไรครับทีมงานในชูกำปั้นเลยนะครับ ทีมงานชูกำปั้นครับเหนือเพชรขยับเข้าไปครับต่อยซ้ายแล้วหมัดขวาครับว่าเพชรจะถอยปุเลงปุเลงอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีตอบโต้ด้วย
เอาครับต่อยไปตั้งหลักครับแต่มีอาวุธไหมครับยับออกมาเจอต่อยครับไล่ต่อยรวบลัดล่างเททิ้งลงไป
โอ้แล้วโดนเหวี่ยงล้มอย่างนี้ครับว่าลุกอย่าออกอาการครับมาแล้วครับการบ้านงานเข้าแล้วชมกันต่อครับ ยกนี้เป็นยกสุดท้ายไม่มีแก้ตัวแล้วครับอย่างนี้รุ่นพี่ได้ใจแล้วครับ สั้นเตี้ยสั้นกว่าก็จริงแต่ว่าหัวใจมันข่มกันแล้วตอนนี้ครับ
จะเตะโดนถีบครับ แข้งซ้ายหน้าครับเพชร หมัดแลกหมัดแม่ถ้าเกิดแลกหมัดเหนือเพชรบอกว่ายันพระบิณฑบาตครับ พยายามตีเข่านะครับทางด้านของเพชร
ยังครับยังไหวอยู่ครับเหนือเพชรครับ ทางด้านเพชรต้องเดินเตะขวามาเกี่ยวแล้วต่อยฮุกขวาครับแล้วก็รวบไปวงในเอาก็ตีได้ครับเพชรครับ พยายามตีครับเน้นวงใน
โอ้ยูเทิร์นไปยูเทิร์นมาแล้วอย่างนี้ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนอยู่ที่เกมของเพชรนะครับเอาเพชรต้องออกอาวุธเยอะๆครับเตะขวาเข้าไปลำตัวโอ้ยต่อยหมัดเอาแล้วครับ ดูครับเหมือนจะมีเลือดออกมาแล้วครับคุณป๋องไม่รู้ว่าเป็นเลือดใคร
เลือดของเหนือเพชรแล้วครับ แม่พยายามจะเข้ามากอดครับเจอแข้งแม่ โอ้ ขยับไปครับต่อยขวาครับ โอ้พลิกไปพลิกมาดีเหลือเกินครับออกแข้งซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายครับเตะซ้ายครับ และ ดูหมดไปครับเหนือเพชรเจอข่าวครับโอ้เททิ้งไป คืออาศัยว่าร่างกายดีกว่าครับทางด้านของเพชร โอ้จะเข่าลอย2ชั้นครับ พยายามทำทุกอย่างจริงๆหมดยกที่5ยกสุดท้ายครับ
โอ้โหกรรมการบนเวทีคู่นี้สมรักสมมาตรชูมือไปที่ เพชรครับ เพชรสวนหลวงรถยกครับ ไหลอยู่เทิร์นเลย